คลิปนี้ก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ Vivo Y15 นะครับฉบับ เร่งด่วนนะครับลูกค้านั่งรอนะครับ ก่อนอื่นก็จิ้มนะครับเอาถาดซิมออกนะครับ ทีนี้ก็ จะใช้เล็บนะครับในการจิกลง ระหว่าง ตรงช่องเสียบถาดซิมนะครับ กับ ตัวบอดี้นะครับเพื่อกรีด เอาฝาหลังออกนะครับ ก็กรีดแซะออกนะครับ อย่าดึงกระชากแรงนะครับเพราะว่ามันจะมีแพรสแกนนิ้วอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวแพรสแกนนิ้วขาดนะครับ ก็กรีดแซะไปเรื่อยๆนะครับให้ฝาหลังมันหลุดออกจากตัวบอดี้นะครับ แล้วก็ค่อยยกขึ้นเบาๆนะครับ แพรจะอยู่ด้านขวามือนะครับ <coughs> อันนี้ก็ ใช้ไขควงนะครับไขควง สี่แฉกหัวเล็กนะครับในการขันน็อตออกนะครับต้องขันน็อตออกทุกตัวนะครับ ก็ขันน็อต ฝาครอบเมนบอร์ดออกก่อนนะครับ จะเพิ่งถอดแพรสแกนนิ้วนะครับถอดขั้วแบตก่อนนะครับค่อย ถอดแพรอื่นๆตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ ไล่ขันน็อตออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ทำการยก ฝาครอบเมนบอร์ดออกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยกไอตัวซิงค์ออกนะครับ ไอตัวฝาครอบ แผ่นสแกนนิ้วนะครับทีนี้ก็ ค่อยยกฝาครอบเมนบอร์ดออกนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือถอด แพขั้วแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ก็ถอดแพสแกนนิ้วได้นะครับ ต้องถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับอันดับแรกเพื่อตัดกระแสไฟนะครับ อันนี้ก็ถอด แพหน้าจอนะครับ ต้องทำการ เทสจอก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปิดกาวลงไปนะครับถ้าเราแกะแล้วนะครับเราจะไม่สามารถ เคลมจอได้นะครับเผื่อจอที่เราสั่งซื้อมามันจะมีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหาเราก็สามารถสั่งเคลมกับ ส่งเคลมกับร้านที่เราซื้อมาได้นะครับ ทีนี้ก็ขยับหานะครับซ็อกเก็ตของแผ่นหน้าจอนะครับขยับหาให้มัน เข้าที่ค่อยกดลงนะครับ ถ้ามัน ยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งกดนะครับเดี๋ยวเขี้ยวมันจะหักนะ เมื่อมัน หา ช่องของมันได้นะครับ ก็ค่อยกดลงเบาๆนะครับ ให้มันดังกึบนะครับ ทีนี้ก็ ใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ รอเครื่องมันบูตขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ Y15 นะครับ จะใช้จอเดียวกันกับ Y11 12 นะครับ 15 17 นะครับ ใช้จอ ตัวเดียวกันนะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวรอบูตแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องใหม่อาจจะนานนิดหนึ่ง จอติดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ใช้มือประคองนะครับ จับให้มั่นคงนะครับ แล้วก็ทำการ test นะครับ test จอ อันนี้ผมไม่รู้รหัสหน้าจอของลูกค้านะครับ ถ้าเป็นของเราเองก็ใส่รหัสกดเข้าไปเล่นนะครับ สัมผัสให้ทั่วหน้าจอนะครับว่า มันใช้ได้ทุกจุดไหมนะครับ เผื่อจอบางส่วนมันมีปัญหามันทัดไม่ได้อะไรยังไง เราจะได้ ส่งเคลมอันใหม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะ test เท่าที่ผมจะ test ได้นะครับ กดตัวเลขก็ได้ทุกตัวนะครับ กด ย้อนกลับนะครับ ได้สัมผัสได้นะครับ เมื่อมั่นใจแล้วนะครับ กดพักหน้าจอครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไฟมันหยุดนะครับ แล้วก็ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ทำการ ถอดแผ่นหน้าจอนะครับ แกะเบาๆนะครับ อย่าแกะแรงนะครับ เดี๋ยวซ็อกเก็ตมันขาดหรือแตกนะครับ ทีนี้ก็ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ ไอ้ดึง ก่อนจะดึงแบตเตอรี่นะครับ ดึงไอ้ซ็อกเก็ตของปุ่มเปิดปิดออกนะครับ เดี๋ยวเวลาดึงแบตเตอรี่มันจะกระชากแพขาดนะครับ เราต้องดึงแบตเตอรี่ออกแล้วก็ดึงแพออกมานะครับ เตรียมที่จะแกะหน้าจอนะครับ นะครับ ในการแกะหน้าจอนะครับ ให้เราลองแกะดูนะครับ อันนี้หน้าจอมันหลุดมาแล้วนะครับ ผมก็จะลอง ผมจะสาธิตนะครับ วิธีการแกะ ผมก็จะใช้แผ่นเหล็กบางๆนะครับ ในการแกะจิกเข้าไปให้ถึงชั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไล่ แซะบิดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันแกะไม่ออกนะครับ ให้ใช้ ไดร์เป่าผมนะครับ ในการเป่า ด้านหน้าจอนะครับ เพื่อให้กาวมันละลายนะครับ ให้กาวมัน อ่อนตัวนะครับ เราจะได้ทำการแกะหน้าจอได้ง่ายๆนะครับ อันนี้หน้าจอมันตกแล้วมันหลุดมานะครับ ผมก็จะสาธิตนะครับวิธีการแกะ นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แกะแผ่จอก่อน มันจะมีสติกเกอร์จะเหนียวนะครับ มันแกะจอมาแล้วนะครับ ถ้าตะแกรงลำโพง บนมันหลุดออกมาด้วย ก็แกะเข้ามาติดกาวใหม่นะครับ ติดแค่ ซ้ายขวานะครับ แต้มนิดๆนะครับ แล้วก็ ประกบวางไว้นะครับ เพราะว่าเราติดกาวหน้าจอไปมันก็ จะทับไว้มันไม่หลุดไปไหนนะครับ อันนี้ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ในการไล่ขูดกาวตามร่องขอบนะครับ ขอบ ของตัว body นะครับ เพราะว่าต้องเคลียร์ กาวเก่าออกให้หมดนะครับ เวลาเราติดกาวติดหน้าจอใหม่เข้าไปมันจะดันนะครับ มันจะกดไม่ลงนะครับ ทั้งร่อง ด้านลึกแล้วก็ ร่องด้านบนด้านข้างนะครับ ก็คือเคลียร์กาวเก่าออกให้หมดนะครับ คัตเตอร์นะครับ ถ้าซื้อมาใหม่ก็ลบคมนิดนึงนะครับ อย่าให้มันคมมากนะครับ มันจะไปบาด เนื้อ นะครับ เข้าตรงพลาสติกตามขอบนะครับ มันจะบิ่น มันจะไม่สวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันจะบาดมือเรานะครับ คัตเตอร์ที่ผมใช้มันก็ คมมันเริ่มจะ ไม่มีแล้วนะครับ เริ่มหมดแล้วนะครับ ทำการขูดเบาๆนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ คัตเตอร์ผมมันก็ไม่ค่อยจะมีคมแล้วนะครับ ผมอาศัยแค่ปลายแหลมของมันนะครับ ในการ ขูดกาวหรือแสกกาวนะครับ นะครับ ขูดทั้ง 4ด้านนะครับ ด้านบนด้านล่าง ด้านข้างซ้ายขวานะครับ ขูดเอาให้หมดนะครับ นะครับ ขูดด้านขอบด้วยนะครับ ด้าน ที่มันเป็นขอบชันนะครับ มันจะมีเศษเก่าๆอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใช้แปรงขัดอีกรอบนะครับ ขัดตรง ตามขอบนะครับ เพื่อขัดเอา กาวเก่าออกนะครับเราจะได้เห็นว่าตรงไหนมันเหลือบ้างเราจะได้เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ขูดมันจะขูด ลงน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพื่อให้กาวเก่ามันหลุดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับจะขูดแรงนะครับมันจะมียางรองเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวยางรองเซ็นเซอร์มันหลุดหายนะครับ แล้วก็ขูดแรงแล้วก็จะมียางรองกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปาดออกฝุ่นก็จะเกาะนิดนึงนะครับ ก็ไล่ขัดนะครับ ตรงที่โล่งๆผมก็จะขัดแรงนิดนึงนะครับเพื่อให้ กาวมันหลุดออกมานะครับ อันนี้ผมจะขอแกะ กล้องหน้าออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าฝุ่นมันติดเยอะนะครับ ก็จะทำการปัด เช็ดกล้องนะครับฝุ่นที่มันบังนะครับมันจะทำให้กล้องมันมัวนะครับ นะครับอันนี้ผมจะแกะกล้องมาก่อนนะครับ จะได้ขูดสะดวกหน่อยนะครับ ไอ้แผ่นรองตรงนี้แกะออกเลยก็ได้นะครับเพราะว่า บางทีมันก็ไม่จำเป็นนะครับหรือบางทีมันอาจจะไปดันจอนะครับทำให้ ติดกาวแล้วมันลอยนะครับ ผมจะใช้แปรงขนอ่อนนะครับในการ ปัดเช็ดกล้องนิดนึงนะครับ ว่าฝุ่นมันจะ เยอะนะครับ อันนี้ก็ทำการเตรียม หน้าจอใหม่นะครับ แกะสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์รับประกันออกนะครับ ว่าถ้าไม่แกะมันก็จะติดฝังอยู่ข้างในนะครับมันจะแกะออกไม่ได้ถ้าเราติดกาวไปแล้วนะครับ แกะสติกเกอร์ออกนะครับพวกสติกเกอร์ที่มันไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ไอ้สติกเกอร์ด้านในนะครับผมจะไม่แกะอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ แผ่นใสผมก็จะแกะออกนะครับ ว่าถ้าไม่แกะมันก็จะไป ชี้โดโดเดๆตอนติดกาวนะครับ มันจะติดไม่ลงนะครับทีนี้นะครับ ผมจะติดฟิล์มกระจกก่อนนะครับอันนี้เป็นวิธีรวบรัดนะครับจะติดฟิล์มกระจกเพื่อ เวลาประกอบแล้วผมก็จะรัดยางทีเดียวนะครับ แล้วก็จะส่งลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้านั่งรอรีบนะครับ อันนี้ผมก็จะติดฟิล์มนะครับ เช็ด ตัว ผ้าซับน้ำยานะครับ ในการเช็ดกระจกนะครับทำความสะอาดก่อน อันนี้เป็นแบบเปียกนะครับทีนี้ก็จะใช้นะครับแบบแห้งมาเช็ด เพื่อให้ เช็ดคราบน้ำยาออกนะครับ ทีนี้นะครับก็ ไล่เช็คดูนะครับมีฝุ่นมีอะไรหรือเปล่านะครับผมก็จะใช้สติกเกอร์นะครับที่เขาแถมมานะครับในการเกลี่ยนะครับปาดหน้าเพื่อให้ฝุ่นมันออกมาด้วยนะครับ ผมจะไม่แท็บนะครับแท็บมันจะดึงขึ้นยากนะครับ นอกจากตรงไหนไม่ออกถึงจะแท็บนะครับ อันนี้ผมก็จะบอกเทคนิคในการติดฟิล์มไปด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเคลียร์ฝุ่นเรียบร้อยก็ วางนะครับฟิล์มกระจกลงกับหน้าจอนะครับ อันนี้ก็แนะนำสำหรับช่างผู้ชำนาญนะครับ เพราะว่าถ้าทำครั้งแรกก็อาจจะ จะไม่ค่อย ไม่ถนัดนิดนึงนะครับ ใครที่ทำครั้งแรกก็ ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ Y11 ที่ผมลงไปก็ วิธีการเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับภายใน body เดียวกันหมดนะครับ นี่ผมก็จะยกไล่อากาศนิดนึงนะครับเพื่อให้อากาศ รีดอากาศออกมานะครับ ยกแรงไม่ได้นะครับต้องยกเบาๆนะครับ ถ้าตรงไหนมันมีฝุ่นก็นะครับ ยก แง้มขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ใช้แผ่นสติ๊กเกอร์นะครับ ในการ แทบออกมานะครับแทบฝุ่นออกมาอันนี้หน้าจอเตรียมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็นะครับเตรียม ทากาวนะครับทากาว หน้าจอนะ กาวที่เขาแถมมานะครับก็ไล่จากข้างๆนะครับข้างลำโพงตะแกรงด้านขวานะครับ ไล่ตามขอบมาเรื่อยๆนะครับผมจะทาตรงขอบบนนะครับ ก็ไล่นะครับทาเป็นเส้นบางๆนะครับไม่ต้องหนาไม่ต้องเยอะนะครับถ้าเยอะมันจะ เวลาเรากดลงไปนะครับกาวมันจะแทรกไปในชั้นจอจะทำให้จอเสียนะครับ ตรงนี้ก็จะไล่จากขอบตะแกรงนะครับด้านซ้ายนะครับ ไล่ลงมานะครับ ให้เป็นเส้นบางๆนะครับเท่าเส้นลวดนะครับ ขอแค่มันมีนิดหน่อยมันก็อยู่นะครับถ้ามันแห้งมันก็เหนียวตึ๊บนะครับไม่มีหล่นแน่นอนนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ ทากาวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการประกอบนะครับ ใช้ แพรนะครับเสียบเข้าไปในช่องนะครับ อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ ผมก็จะ สอดด้านบนก่อนนะครับแล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็เช็คนะครับด้านบนกับด้านล่างนะครับมันลงล็อกหรือเปล่านะครับบางทีมันปีนอยู่ก็มีนะครับ ถ้าคนทำแรกๆนะครับเมื่อลงล็อกแล้ว ผมก็จะคว่ำเอาไว้นะครับ คว่ำปุ๊บ ผมก็จะ บีบ กดลงเบาๆนะครับกดแบบประคองประคองเบาๆนะครับ ไม่กดแรงนะครับเดี๋ยวจอเสียนะครับ อันนี้ก็ผมจะแกะ ตรงสติกเกอร์ติดมานะครับที่มันติดมานะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์เป็นกาวเหนียวนะครับมันจะแปะกับตัว body นะครับ เพื่อให้มันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับมือจะแห้งนะครับ จับอะไรไม่ค่อยอยู่นะครับทีนี้ก็ ประกบนะครับประกบแพรลงในซ็อกใส่กับซ็อกเก็ตก่อนนะครับ ประกบให้มันเข้าล็อกนะครับใส่ไปเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ก็ไล่ กดพับแพรลงไปนะครับรีด ให้มันเข้าทรงนะครับตามเดิมนะ ทีนี้มานะครับจัดแบตนะครับ แบตถ้ามันเบี้ยวงอก็รีดให้มันตรงนะครับ เมื่อมันตรงแล้วนะครับเราก็ทำการ ใส่แบตเตอรี่นะครับ วางแบตเตอรี่กลับไปนะครับก็กดประคอง ตัว body ไว้นะครับ ให้มันจอมันเข้าไปในตัว body นะครับทีนี้ก็ใส่แพรตัว power ก่อนนะครับแล้วก็ นะครับอย่าเพิ่งใส่แบตนะครับเดี๋ยวกระแสไฟมันวิ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับทีนี้ก็ใส่แพรสแกนนิ้วนะครับ ให้แพรมันหันเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าลักษณะเดิมมันจะอยู่แบบนั้นนะครับอย่าใส่ผิดนะครับเดี๋ยว มันช็อตนะครับ ทีนี้ก็ใส่แพรขั้วแบตเตอรี่นะครับดูให้ดีนะครับ ดูให้จบแล้วก็ค่อยลงมือทำนะครับ หรือจะเปิดไปดูไปก็ได้นะครับ ผมจะกดประคองไว้นะครับ เพื่อให้ หน้าจอมันไม่อ้านะครับให้มัน เข้าล็อกของมันดีๆนะครับ ก็ใส่ฝาครอบเมนบอร์ดมานะครับแล้วก็ฝาครอบ แพรสแกนนิ้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่น็อตนะครับไล่ขันน็อตกับทุกตัวนะครับ นะครับก็ใส่น็อตกับ ให้ครบ ทุกรูนะครับทุกตัวนะครับผมก็จะใช้ นิ้วนะครับมือ ประคองทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับเพื่อ กดให้จอนะครับ มันแนบกับตัว body นะครับให้มันแนบ ไปกับพื้นนะครับ ให้มัน อยู่นะครับให้มันเข้าล็อกของมันดีๆนะครับ เพราะว่า ผ่านไปสักพักมันก็จะกาวก็จะหมาดนะครับมันก็จะอยู่นะครับ ก็ไล่ใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉบับเร่งด่วนนะครับสำหรับช่างนะครับ หรือผู้ที่ เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ถ้าคนทำครั้งแรกก็ ดูไปนะครับทำไปนะครับดูให้เข้าใจก่อนนะครับค่อยลงมือทำ ใส่น็อตให้ครบนะครับ นะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไล่เช็คดูอีกรอบนะครับ ไม่มีอะไรหลงลืมก็ทำการ ปิดฝาหลังนะครับ ก็ไล่ ประกอบให้มันเข้าล็อกได้ดีนะครับ แล้วก็ค่อยไล่กดนะครับ อันนี้กาวมันยังไม่แห้งดีนะครับ กดแรงก็ ไม่ได้นะครับ ต้องให้มันเข้าล็อกของมันดีๆแล้วก็ค่อย ไล่กดนะครับ กดฝาจอเข้านะครับ หาล็อกนะครับ หาล็อกมันดีๆแล้วก็ค่อยไล่กดนะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปนะครับ ให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ มันจะมีแก๊ปของมันอยู่ มันจะดังแก๊บๆนะครับ โอเค ก็ไล่เช็คนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะรัดยางเอาไว้นะครับ ผมก็จะรัด ฝั่งสั้น4เส้นนะครับ ผมจะไม่รัดทบนะครับ เพราะว่ายางมัน ยางใหม่นะครับ มันจะตึงอยู่นะครับ ก็จัดระเบียบจัดระยะนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ ดึงให้มันตึงพอประมาณปานกลางนะครับ ไม่ต้องตึงมากนะครับ ตึงประมาณปานกลางนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านยาวนะครับ ผมจะยืดให้มันหย่อนก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะตึงมาก มันจะกดจอทำให้เสียนะครับ ก็จะยืดก่อนนะครับ ให้มันหย่อนแล้วก็ค่อยรัดนะครับ ตอนนี้ผมจะรัดแค่2เส้นพอนะครับ กาวมันก็จะหมาดไประดับหนึ่งแล้วครับ ก็บีบแปะๆเบาๆนะครับ ไม่ต้องบีบแรงนะครับ อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวจอเสีย บีบแปะๆเบาๆนะครับ ให้มัน หน้าจอมันขยับเคลื่อนที่เข้าล็อกของมันดีๆนะครับ อันนี้ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ ระหว่างรอบูตนะครับ เราก็ทำการนะครับ ใช้ผ้านะครับ ผ้าที่มันไม่เป็นขนนะครับ ในการ เช็ดเก็บกาวนะครับ เก็บกาวตามขอบ ที่มันล้นออกมานะครับ ก็ไล่เช็ดไล่ถูออกนะครับ กาวมันก็น่าจะหมาดๆมันก็จะเช็ดง่ายนิดนึงนะครับ ไล่ขูดเก็บนะครับ ถ้าเก็บละเอียดมันก็จะสวยเนียนตานะครับ ถ้าไม่ละเอียดมันก็จะ มีโผล่มีออกมานิดนึงนะครับ ก็ไล่เช็ด ปัดซ้ายขวา แล้วก็ปัดขึ้นลงนะครับ เพื่อให้มัน กาวตัดกับขอบจอนะครับ มันก็จะ หลุดออกมานะครับ มันก็จะดูเนียนตานิดนึงนะครับ แต่จะให้สวยเท่า เหมือนออกจากโรงงานมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ไล่ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดให้รอบนะครับทั้ง4ด้านนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็ไล่เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ เช็ดให้มัน ให้กาวหลุดออกนะครับ จะได้ดูสวยๆนะครับ ถ้าปล่อยให้แห้งมันก็จะเช็ดยากนะครับ หมาดๆก็จะเช็ดง่ายนิดนึงนะครับ นะครับ พอติดฟิล์มไปแล้วมันก็จะเช็ดยากนิดนึงนะครับ ก็ไล่ขัดไล่เช็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มา ทำการไล่เช็ค หน้าจอนะครับ อีกรอบนะครับ หลังจากที่เราติดกาวไปแล้วนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ จอติดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็ใส่อย่าลืมใส่ถาดซิมนะครับ ก็ไล่เช็คหน้าจอนะครับ สัมผัสได้ปกติ นะครับ กดได้อะไรได้ปกติ